สวัสดีชาว map fisch ทุกคนนะทุกคนอยู่กับผมนะ Unstable Channel นะและในวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาแจกสูตรฟาร์มตังนั่นเองนะฮะสูตรนี้นะเป็นสูตรสำหรับคนที่ไม่ได้ทำกีตาร์ไว้แต่อย่างใดนะพวกกีตาร์ฟ้าหรือพวกเบ็ดโกงๆของแอดมินอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมโอเคสูตรนี้จะทำยังไงเนี่ยเราก็มาดูกันเลยแต่ก่อนรับชมฮะกดไลค์กด sub ให้ผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะคุณผู้ชมเอาล่ะเรามาเตรียมของกันดีกว่าสิ่งที่ต้องมีก็คือออโรรานะแล้วก็ Sundown Totem แล้วก็เบ็ดนะฮะ โดยสูตรนี้เราจะใช้เบ็ด Luminescent Orch นะฮะหรือดาบแดงก็ได้ว่าถ้าหากมีดาบฟ้าก็ใช้ดาบฟ้าถ้ามีดาบแดงก็ใช้ดาบแดงนะส่วนเหยื่อนะก็จะเป็น Luminous Lava นะโอเคเรามาเริ่มจากการหาเหยื่อกันดีกว่าฮะตามผมมาเลยนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากมูสบูดนะฮะให้เราเดินไปซื้อเรือก่อนนะฮะ แล้วทีนี้เราเนี่ยก็ขึ้นเรือแล้วเราก็ไปเลยเราจะไปซันสโตนนะเพื่อไปซื้อเหยื่อ Luminous Lava กันนะฮะ เนี่ยเข้ามาถึงแล้วนะฮะ ให้เรามาตรงท่าเรือของซันสโตนนะมันจะมีของอยู่ตรงนี้ ซึ่งของผมเนี่ยก็น่าจะเปิดไปหมดแล้วแหละ แล้วก็ให้เราซื้อมาสักอ่าหลายๆกล่องเลย โอเคผมเปิดหมดละ Luminous Lava ผมมาเป็นสี่ร้อยแล้วนะฮะผมแนะนำว่าให้ซื้อสักประมาณ สองหมื่น กว่ากล่องนะหรือ สามสี่หมื่น กล่องมาเลยนะแล้วก็เปิดให้หมดนะฮะเพราะว่าเราต้องใช้ Luminous Lava เป็นพันเป็นหมื่นเลยก็ว่าได้นะต่อมาในส่วนของดาบนี้นะทุกคนก็น่าจะรู้วิธีหาอยู่แต่สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะหาดาบนี้ยังไงนะตามผมมาเลย เราต้องลงไป ที่ตรงนี้นะฮะก็คือตรงที่เรียกว่า Desolate Deep นะฮะ นี่เจอทุ่นแล้วฮะ ตรงทุ่นตรงนี้จะเป็นทางลงของ Desolate Deep นะฮะ นี่มาถึงแล้วนะฮะ แล้วทีนี้ให้เรานะฮะเดินไปตรงนี้นะ มันจะมีดาบปักอยู่นะหลังจากที่เรานะฮะเตรียมของเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะก็ไปตกปลากันได้เลยนะโดยสถานที่ที่เราใช้นะจะมีสองสถานที่ด้วยกันนะจะมีสถานที่ไหนบ้างมาเรามาดูกันจากสถานที่แรกกันก่อนดีกว่าฮะสำหรับคนที่ไม่สามารถไปมาเดน่าเบลชั้นที่สี่ได้นะฮะหรือชั้นที่สามอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ เราจะไปตกที่คัสตเวกันนะฮะคัสตเวก็เงินเยอะเหมือนกันนะฮะคือเมื่อวานเนี่ยผมเนี่ยได้ลองมาตกดูแล้วนะฮะแค่สิบห้านาทีผมได้ล้านเจ็ดอ่ะเออแม่งเยอะชิบหายเลยนี่จะเป็นเกาะตรงนี้แนะนำให้เราเนี่ยไปตกในบ่อนะฮะ บ่อมันจะอยู่ตรงนี้นะเดินตามผมขึ้นมา นี่ฮะบ่อตกปลานะฮะมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ตรงนี้ก็มาตกได้เลยนะก็อย่าลืมเสกออโรราด้วยนะถ้าไม่เสกออโรรามันไม่ออกนะสถานที่ต่อมาที่เราจะใช้ในการทำสูตรนี้นะฮะก็จะเป็นชั้นสี่หรือชั้นสามก็ได้นะเนี่ยมาเลน่าเวลผมแนะนำให้ อ่าไปฟาร์มระหว่างชั้นสี่กับชั้นสามนะ Abyssal Sense กับ Claim Zone นะ แต่ว่าผมเนี่ยจะไป Claim Zone นะฮะแล้วทีนี้ก็เดินตามผมมานะผมเนี่ยจะพาไปดูจุดที่เราจะตกกันนะ เรามาถึงแล้วนะแนะนำให้ตกบริเวณตรงนี้นะฮะ ใช่ฮะเราต้องมาตกตรงนี้นะ ของ Claim Zone นะอันนี้ แล้วก็เวลาใช้เบ็ดไม่ว่าจะเป็นดาบฟ้าหรือดาบแดงก็ตามนะพยายามตกให้ perfect นะฮะแบบไม่หลุดหลอดขาวนะเราจะได้ Master Race มานะฮะ ซึ่ง mutation นี้คูณให้เราสิบหกเท่าเลยนะจากราคาปลาปกติ ทำให้เราเนี่ยจะได้ตังค์เยอะมากๆนะผมผมกล้าฟันธงเลยถ้าหากเราเนี่ยตกปลาเก่งพอแล้วเราแบบทำให้ปลาไม่หลุดหลอดขาวนะฮะผมการันตีเลยว่าแค่สิบห้านาทีเงินก็หลักล้านให้แล้วนะฮะในส่วนของชั้นสี่มันก็จะมีอีกที่หนึ่งนะฮะนั่นก็คือ Well of the Forsaken นะฮะ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยแล้วก็มาตกตรงนี้ได้นะฮะ Well of the Forsaken เงินก็เยอะเหมือนกันนะฮะราคาปลาที่เนี่ย ราคามันแพงมากเลยแหละ เนี่ย ก็เวลาตก นะฮะก็อย่าลืมทำให้ปลาเนี่ยอยู่ในหลอดตลอดนะฮะถ้าหลุดหลอดนี่ไม่ติด Master Race นะฮะแต่ว่าก็จะมีโอกาสติด Luminescence อยู่เหมือนกันนะฮะคูณเก้าอันนั้น ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะฮะก็เราต้องตกแบบว่า perfect นั่นแหละ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่มีสูตรฟาร์มตังที่ดีกว่านี้นะก็มาแนะนำกันได้นะฮะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายฮะ